การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนพ่อของฉันเป็นปรสิต
<laughs> ไบร์ทไบร์ทจ๋าที่รักไปไหนแล้วให้ตายสิเธอไม่อยู่แค่ห้านาทีเนี่ยไม่มีใครรองไม้รองมือมันเหงาจริงๆ
ไอ้ปื๊ดโถเว้ยไม่ไปสักทีจะให้มันเจอเราไม่ได้ฉันไม่อยากกลับไปให้มันซ้อมอีกแล้ว น่ะนั่นแสดงว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนมีการปล้นชิงทรัพย์กันงั้นเหรอแล้วผู้หญิงคนนี้
เลิกเล่นซ่อนหาได้แล้วไบร์ทถ้าเจอตัวแล้วก็โดนดีแน่
ไม่ได้การขอโทษนะไม่ว่าเธอจะเป็นใครแต่เธอเสียชีวิตไปแล้วช่วยฉันหน่อยก็แล้วกันยังดีที่ฉันมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง ยายปามโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรนะเห็นหยุดงานไปก็นึกว่าเกิดเรื่อง
เออปาล์มบอกทิปกับบอสมาหน่อยสิว่าทำไมถึงได้มาเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ฉันฝังร่างยายนี่เอาไว้ แล้วก็มาศัลยกรรมที่โรงพยาบาลนี้เพื่อสวมรอยเป็นนาง เพื่อหนีสามีเก่านะสิ เออ โทษทีนะ ก่อนหน้านี้ฉันเจออุบัติเหตุมาทำให้จำอะไรไม่ค่อยได้ เนี่ย ก็เลยมาศัลยกรรมด้วย นี่ ฉันจะเปลี่ยนชื่อเล่นเป็นไบรท์เพื่อแก้เคล็ดน่ะ ต่อไปเนี้ยก็ช่วยเรียกฉันว่าไบรท์ ครีม ไม่ค่อยพูดค่อยจาเหมือนเดิมเลยนะ แต่ก็เข้าใจ เธอไม่ได้สนิทกับปาล์มเขานี่ ปาครีม นี่มันก็มืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวกล้าพาไปส่งที่บ้านก็แล้วกัน
โถ่เว้ยหงุดหงิดชะมัดนางไบรท์นะนางไบรท์หายไปไหนวะ
นี่ อีกแล้วนะ บอกแล้วไงว่าให้ปิดม่านก่อนน่ะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าหรอก ฉันว่ากลับเข้าไปในร่างพ่อฉันเถอะ เดี๋ยวเผื่อคุณแม่ลงมาด้วยน่ะ อ้าวครีม นี่พ่อเรายังนั่งทำงานอยู่อีกเหรอจ๊ะ เขาขยันจังเลยนะ คงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วจริงๆ เอ่อ ค่ะ หนูเองก็ดีใจ บ้านเราเนี่ยสงบสุขสักที
นี่นางครีมทำเป็นไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาพวกฉันก็เลยหมั่นไส้ เคยได้ยินไหม เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามหัดทำตัวให้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง
จะให้เหมือนแบบไหนล่ะ แบบที่เป็นแม่เล้า หรือว่าเป็นนกต่อให้กับพวกที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย
เอ๊ะนางนี่
ครีม ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครีม กล้าจะพยายามมาอยู่ใกล้ๆ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ แต่ไม่ต้องหรอกกล้า นายก็ทำงานของนายไป ได้ยังไงล่ะ ก็กล้าน่ะ เป็นห่วงครีมนี่นา ยายนี่มีผู้ชายเป็นห่วงเป็นใยจากใจจริง งั้นเหรอ ทำยังไงฉันถึงจะได้รับบ้างนะ จริงสิ หาจุดบกพร่องสักอย่างของนาง แล้วก็แย่งผู้ชายของนางมาก็สิ้นเรื่อง ในวันนั้นน่ะ พ่อของฉันทำร้ายคุณแม่จนข้อเท้าหัก พ่อคะ นี่พ่อเมามากแล้วนะคะ แน่นอนว่าพ่อของฉันไร้สติ ท่านตรงเข้าทำร้ายแม่อีก ในตอนนั้นฉันจึงเข้าขัดขวาง แม้ฉันจะมีอาชีพลับๆ เป็นนักฆ่า แต่นั่นก็เป็นเพียงอุบัติเหตุ แม่ฉันตกใจจนสิ้นสติ จังหวะนั้นเองที่มีอะไรบางอย่างมายึดครองร่างของพ่อ ขอบคุณนะคะคุณ เดี๋ยวนี้คุณตั้งใจทำงาน ไม่เมาแล้ว แล้วก็ใส่ใจฉันมาก ฉันมีความสุขจริงๆ
ไม่เป็นไรที่รัก ผมนึกภาพไม่ออกเลย ว่าเมื่อก่อนผมเคยแบดขนาดนั้น
เอาเถอะ อย่างน้อยปรสิตตัวนี้ก็มีคุณธรรม ฉันอยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลังนี้สินะ บ้านนางนั่นน่ะ ต้องหาอะไรสักอย่างที่ทำให้นายกล้าเข้าใจผิดหรือเกลียดนางให้ได้ โทษทีนะ พอดีว่ามันมีคำสั่งมาน่ะ คนหนึ่งก็เป็นแม่เล้าล่อลวงผู้หญิง ส่วนคนหนึ่งก็เป็นพวกเด็กเดินยา มีชีวิตต่อไปก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเปล่าๆ มาเสียเที่ยวแท้ๆ ไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย อุตส่าห์มายืนด้อมๆมองๆตั้งแต่เช้า อะ เอ๋ เดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรน่ะ คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ เธอไม่ใช่เพื่อนร่วมงานฉัน ฉันไปสืบมาแล้ว เอาเถอะ ฉันจะไม่ทำอะไร แต่ฉันจะให้คนอื่นทำแทน
เอ๋ทิปไม่ค่อยได้ตามข่าวนะคะหัวหน้า ฆาตกรร้อยหน้ากาก อย่างนั้นเหรอคะ
ถึงมันจะมีคดีพนักงานโรงแรมเราก็จริง แต่สองคนนั้นเบื้องหลังไม่ใช่คนดีเลยนะครับ หัวหน้า
น่ากลัวจัง ครีมก็ระวังตัวนะ เขายังจับไม่ได้เลยอ่ะ เอ่อ มันดูซีเรียสสินะ เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า พ่อของครีมดีขึ้นแล้วสินะ แม่ก็ด้วยใช่ไหม ตื่นสายซะได้ ต้องรีบเอาภาพนี้ไปให้นายกล้าดู
อ้าวอ้าวนางไบรท์ไบรท์ที่รัก ในที่สุดก็เจอกันจนได้
อะ ไอ้ปื๊ดกะ แกรู้
<laughs> นางตัวแสบหนีมาศัลยกรรม ทั้งหน้าตาทั้งกล่องเสียง แล้วคิดว่าข้าจะจำไม่ได้งั้นเหรอ
เออ จะใจเย็นนะ ไอ้ปื๊ด ฉันไม่มีเงินให้แกไปกินเหล้า แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ฉันให้ เอ ครีม ด้านล่างน่ะ มีคนทะเลาะกันหรือไง อ๋อ เรื่องของสามีภรรยาเขาน่ะ กล้า นายอย่าไปสนใจเลย เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้เลยค่ะ ว่าใครร้ายกว่ากัน ระหว่างนางเอกและนางร้าย ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย